ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ เสียงนกร้องหรืออะไรสักอย่างปลุกให้ปิ่นมณีตื่นขึ้น และเมื่อลืมตารู้สึกได้ว่าแสงสว่างที่ส่องรอดเข้ามาอบอุ่น ลุกขึ้นมารูดผ้าม่านออกดูก็พบแสงแดดอ่อนนวลตาลูบไล้แนวเขาเบื้องหน้า เนินเขาที่มีสีเขียวของต้นหญ้าและใบไม้ละมุนตา สีสันของมันทำให้หญิงสาวนึกถึงภาพในหนังสือนิทานที่ชอบมาก หนังสือนิทานที่มีกระท่อมเล็กๆกลางไพรกว้าง กลางป่าเขาหรือแม้แต่กระท่อมริมน้ำ ปิ่นชอบกระท่อมเล็กๆในนิทานค่ะ รู้สึกว่าช่างงดงามเหลือเกิน ดอกไม้ใบไม้หรือแม้แต่ต้นหญ้าก็ดูสวยไปหมด หล่อนเคยพูดประโยคนี้กับเขาวันหนึ่งผมจะพาปิ่นไปเที่ยวในที่แบบนั้น น้ำเสียงอ่อนโยนของตะวันยังคงตรึงใจ ที่แบบไหนคะที่มีกระท่อมเล็กๆริมแม่น้ำหรือไม่ก็กระท่อมเชิงเขาไงฮะหล่อนได้แต่มองหน้าเขาอย่างขอบคุณอบอุ่นและมีความสุขกับการได้พูดคุยกับคนที่เข้าใจกัน มันคือความอ่อนหวานอบอุ่นที่ประทับอยู่ในความทรงจำเสมอมาทำไมเขาจึงเข้ามามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของหล่อนได้มากมายเสียเหลือเกิน ถามตัวเองอย่างโกรธๆในเมื่อเขาแค่แสดงละครตบตาเท่านั้น เขาไม่ได้อบอุ่นอ่อนโยนจริงใจ เขาไม่ได้เอื้ออาทรใส่ใจจริงๆสักนิด เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้น และทำให้หญิงสาวหันมาทางหน้าประตูอย่างระแวง ได้ยินเสียงเขาเรียก ตื่นแล้วออกมาข้างนอกห้องดีกว่า เขาทราบได้อย่างไรว่าปิ่นมณีตื่นแล้วหญิงสาวนิ่งไม่ตอบคำเขาและได้ยินเสียงเขาบอกอีกผมจะออกไปข้างนอกหากว่าคุณจะออกไปด้วยก็ออกมาเลย แต่ถ้าหากจะอยู่ในห้องก็ตามใจนะได้ผล เพราะทำให้หญิงสาวรีบออกมาเปิดประตูห้องทันที จึงได้พบว่าเขายืนกอดอกอยู่หน้าประตู รอยยิ้มในดวงตาเขาวาบไหวขึ้นมาทันที เมื่อมองเห็นดวงหน้าภายในกรอบผมยุ่งเหยิง ผมยาวลงมาถึงไหล่ เมื่อเจ้าตัวปล่อยสยาย และเสยผมด้านหน้าขึ้นมาลวกๆทำให้ใบหน้าของหญิงสาวเหมือนเด็กเล็กๆที่ไม่รู้จักใส่ใจตัวเองแต่ก็ยังน่ามองสำหรับเขา และเป็นภาพที่ทำให้รู้สึกได้ถึงความอ่อนใส ผิวแก้มเนียนสะอาดปราศจากเครื่องสำอางใดๆแม้ไม่ได้แต่งแต้มสีสันก็น่ามองด้วยตัวของมันเอง ผมจะลงไปข้างล่างจะไปด้วยกันไหม เขาถามขึ้นไม่ดีกว่ามั้งคะคุณไปคนเดียวเถอะ อยู่ทางนี้คุณจะได้หาทางหนีกลับงั้นสิ ชายหนุ่มเดา แน่นอน ผมไม่ว่าหรอกนะ ที่คุณจะมีความคิดแบบนี้ แต่ถ้าหากคิดให้ดีๆ ผมว่าคุณอย่าทำตัวให้ยุ่งยาก แบบขอไปตายเอาดาบหน้าเลย ฉันไม่ใช่คนที่ชอบงอมืองอเท้ารอความตาย หล่อนบอกทันที แต่ก็ต้องฉลาดคิดหน่อยสิ ว่าอยู่เฉยๆแล้ว มันดีกว่าที่จะทำอะไรลงไปแบบนั้น เพราะฉันไม่ใช่คนฉลาดนะสิ หล่อนบอกเสียงห้วน และนึกต่อในใจว่าหากฉลาดก็คงจะไม่หลงเชื่อคนอย่างเขาง่ายๆ และไม่มองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเช่นนี้ ไม่เอาน่าปิ่น เขาบอกอ่อนโยน ผมว่าเราอย่าเพิ่งเริ่มทะเลาะกันแต่เช้าเลยจะดีกว่า เขาบอกตัวเองตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่า เขาจะไม่ทำให้หญิงสาวต้องเสียใจไปมากกว่านี้ เพราะเขารู้สึกปวดร้าวใจ เมื่อคิดว่าเขาเป็นคนหลอกลวง เขากลายเป็นโจรกลับใจไปโดยปริยาย เพียงแค่ให้พี่ชายพี่สาวของหล่อน รู้ว่าคบกับเขาก็คงพอแล้ว เขาไม่ควรทำให้หล่อนต้องเสียใจหรือเจ็บช้ำใจอีก นั่นคือสิ่งที่เขาบอกตัวเอง หลังจากคิดทบทวนอยู่ค่อนคืน ไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่สิครับ จะได้ทานอาหารเช้า แล้วผมจะพาไปเที่ยว เขาบอกง่ายๆ ราวกับว่าการมาครั้งนี้ เขาพาหล่อนมาเที่ยว แต่ก็ดีแล้วไม่ใช่หรือ ที่เขาจะพาออกไป เพราะบางทีอาจมีหนทางหนีเขากลับไปก็ได้ ตกลงนะ หล่อนเดินกลับเข้ามาแต่โดยดี ทำให้เขาร้องบอกตามหลัง ผมจะเตรียมอาหารเช้านะ กุญแจไขตู้เสื้อผ้า อยู่ตรงขอบตู้เสื้อผ้านั่นแหละ หล่อนอึ้งไป เมื่อได้ยินเสียงเขาบอก เพราะเมื่อวานหากุญแจ เพื่อที่จะไขตู้เสื้อผ้าก็ไม่มี ทำให้ต้องสวมเสื้อผ้าที่เขาหามาให้ เสื้อผ้าที่หล่อนไม่อาจใส่ออกไปนอกถนนได้ เสื้อผ้าของหล่อนยังอยู่ครบ แต่กระเป๋าสตางค์หายไป เขาคงแยกไปเก็บเอาไว้ที่อื่น แย่จัง แม้ว่าจะหนีไปได้ แต่ไม่มีเงินจะหนีไปได้อย่างไรกัน หญิงสาวตั้งคำถามในใจ หรือว่ารอให้เขาปล่อยกลับจะดีกว่า ไม่หรอก หากมีโอกาสก็จะลองหาทางดูจะดีกว่า จะไปไหนหรอ ปิ่นมณีถาม เมื่อเข้ามานั่งในรถของเขาแล้ว รถแวนกลางเก่ากลางใหม่ สีเทาเข้มที่เขาบอกว่าได้รับมรดกตกทอดจากพี่ เมื่อตอนเขาเรียนใกล้จบ พี่ชายผมรักรถคันนี้มาก เป็นของพี่เขา พี่เขาซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเป็นชิ้นแรก เลยอยากให้ของที่เขารักกับผม แล้วเขาเอารถอะไรใช้คะ เขาไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว น้ำเสียงเขาเครียดไปนิดหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นหล่อนไม่ได้ถามและไม่ได้เฉลียวใจอะไรเลย พาไปเที่ยวดูแถวนี้ไง เขาบอกให้หล่อนทราบว่าที่เขาพามาเป็นตำบลเล็กๆของจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือ ซึ่งหล่อนยอมรับว่าเคยอยากมาที่นี่ อยากมาเที่ยวดูบ้านเมืองและความแปลกตาของต่างถิ่น เพราะหล่อนเป็นคนภาคกลาง และเขาก็พามาที่นี่จนได้ แต่ไม่ใช่วันที่หล่อนคิดว่าจะได้มาในสภาพแบบนี้ ถ้าหากเป็นการมาท่องเที่ยวแบบที่หล่อนคิดเอาไว้ คงเป็นเรื่องดีมาก แม้แต่สมุดบันทึก เครื่องมือเขียนรูป หล่อนก็เตรียมมาในกระเป๋าเดินทาง ปิ่นมณีรักการวาดรูป แม้หล่อนจะไม่ได้เล่าเรียนมาทางด้านนี้ตรงๆ เป็นแค่ความชอบที่ได้รับการฝึกฝนเพิ่มเติม หล่อนรักที่จะออกไปนั่งวาดภาพธรรมชาติ หรือต้นไม้ใบหญ้า นกหนูหรือแมลงต่างๆด้วยตัวเอง ผลงานการวาดของหล่อนเคยมีอยู่หลายชิ้นเหมือนกัน เพราะเคยส่งไปประกวดตอนเด็กๆบ้าง และตอนโตก็ส่งไปลงในหนังสือที่มีคอลัมน์นิทาน และเคยได้ลงหลายชิ้น ดังนั้นเมื่อผ่านเส้นทางที่มีป่าเขาอยู่สองข้างทาง พุ่มไม้และเนินเขาที่เขียวคลึ้มงดงามในสายตา ถ้าหากได้ลงไปนั่งริมทาง หรือใต้ต้นไม้แล้วสเก็ตภาพเหล่านั้นคงจะดีไม่น้อย หญิงสาวได้แต่คิดในใจ เขาจอดรถเมื่อแล่นมาได้ค่อนชั่วโมง และบริเวณที่เขาจอดรถเป็นถนนสายเล็กๆที่แยกเข้ามาจากถนนใหญ่ ลงไปเดินดูป่ากันดีไหม เขาเอ่ยชวน เมื่อจอดรถเรียบร้อยแล้ว หล่อนมองกวาดไปรอบๆ พบว่าเป็นบริเวณที่มีต้นไม้สวยงามมาก และมีเสียงนกร้องดังแว่วๆ เข้ามาเมื่อเขาเปิดประตูรถด้านเขาออก ร่างสูงๆของเขาลงไปเดินที่ลานดินใกล้ๆ และทำให้เห็นว่าเป็นลานดินที่มีความชื้นอยู่บ้าง แต่ก็สามารถเข้าไปเดินย่ำได้สบายๆ หล่อนเปิดประตูรถลงมา พร้อมกับกวาดตามองไกลออกไป ไม่แน่ใจว่าเขาพามาที่นี่ทำไม ผมไม่พาคุณมาฆ่าทิ้งหมกป่าหรอกน่า เขาเอ่ยขึ้น และทำให้หล่อนหันขวับมามองทางเขาทันที หล่อนมองสบตาเขา และได้ยินเขาบอกอีกว่า หากจะฆ่าทิ้ง ผมไม่ต้องพามาไกลถึงเพียงนี้หรอก ว่าได้หรอ คุณอาจจะต้องการเก็บหลักฐานให้มิดชิดก็ได้นี่ ก็ดีเหมือนกันนะ ที่คุณคิดได้แบบนั้น เขาบอกหน้าตาเฉย เขาเดินกลับไปที่รถเมื่อพูดจบ และหยิบขวดน้ำกับกล้องส่องนกติดมาด้วย และบอกขึ้นว่าที่นี่มีนกสวยๆเยอะนะ หากคุณอยากดู ไม่น่าเชื่อว่าจะมีน้ำใจ ปิ่นมณีประชด เขาทราบว่าหล่อนชอบไปเที่ยว ตามป่าตามภูเขา หรือแม้แต่เรื่องนกหนูแมลง เป็นงานที่หล่อนชอบมาก และเพราะเรื่องพวกนี้ล่ะ ที่ทำให้เขากับหล่อนสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว เพราะมีเรื่องได้คุยกัน ได้ออกไปเที่ยวด้วยกันบ้างในวันหยุด แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนทุกครั้ง เถอะน่า ลืมเรื่องอื่นไปก่อนได้ไหม ไปดูนกกัน เขามีกล้องส่องมาสองอัน และให้หล่อนอันหนึ่ง หญิงสาวมองหน้าเขาอึ้งไป ก่อนจะเอื้อมมือออกไปรับ และหลังจากนั้น หล่อนก็ลืมเรื่องที่คิดอยู่ชั่วขณะ เมื่อเขาพาเข้ามาในป่าลึกอีกหน่อย เพราะมีดงไม้ใหญ่ และมากไปด้วยนกชนิดเดียวกันเป็นกลุ่ม เป็นแหล่งที่พวกมันพักพิงอยู่ ความรู้สึกของหญิงสาวเบิกบาน ขณะได้เดินท่อมๆอยู่ในความร่มรื่น และแสนสวยของธรรมชาติ จนกระทั่งเวลาผ่านไป เขาจึงเอ่ยขึ้น หิวไหม มันใกล้เที่ยงแล้วนี่ หล่อนตอบงอนๆ เราไปกินส้มตำกันดีกว่า ตรงปากทางขึ้นมา มีร้านข้าวเหนียวส้มตำขายนะ อร่อยมากด้วย เขาบอก และหล่อนก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ต้องเกรงใจนะ สั่งได้ตามสบาย เขามองหน้าหล่อนตรงๆ และในตาคม มีรอยยิ้ม และทำให้หญิงสาวรู้สึกได้ดีว่า ความรู้สึกเดิมๆยังคงเต็มเปี่ยม ถ้าหากไม่คิดว่ามากับเขาด้วยเหตุอะไร หล่อนคงมีความสุขมากสินะ ความรู้สึกนี้วาบเข้ามา และทำให้หล่อนรู้สึกไม่สบายใจนัก ไม่รู้ว่ามันจะลงเอยอย่างไร และเขาจะทำอย่างไรต่อ จะไปไหนต่อหรือคะ หล่อนถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนขึ้น เพราะตลอดเวลาเขาทำให้หล่อนรู้สึกว่าเขาคือตะวันคนเดิม และหล่อนมีความรู้สึกที่แสนดีกับเขาไม่ใช่หรอ ผมจะพาคุณไปหาพี่ชายผม ทำไมคะ หล่อนถามเสียงเบา อยากให้คุณเห็นว่าพี่ๆคุณทำอะไรกับพี่กิติเอาไว้ ปิ่นมณีไม่ได้เอ่ยอะไร หล่อนเองก็อยากพบเหมือนกัน ว่าฝ่ายนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง และเมื่อได้พบกิติจริงๆ หล่อนก็แทบจะจำไม่ได้ เพราะเขาคือชายหนุ่มที่เรียกได้ว่าทรุดโทรม และไม่เหลือเค้าของความเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี และสุภาพน่านับถือคนก่อนให้เห็นเลย กิติดื่มจัดและดื่มอยู่เสมอ หน้าตารกรุงรังด้วยหนวดเครา ผมเผ้าไม่ได้รับการเอาใจใส่ดูแล และเขาดูทรุดโทรมกว่าวัยมาก ตะวัน ตอนแรกเขาดีใจที่ได้พบน้องชายมาหา แต่เมื่อเห็นหญิงสาว เขาอึ้งไปชั่วขณะ และเงียบขรึมในทันที พี่คงจำเธอได้ ตะวันถามขึ้น พาเธอมาทำไม เขาถามเสียงขุ่น เพราะจำได้ว่า ตะวันเคยคุยเรื่องอยากแก้แค้นให้ ด้วยการทำให้ญาติพี่น้องของผู้หญิง ที่ทำร้ายเขาต้องเสียใจบ้าง ซึ่งแม้กิติจะเสียใจเพราะปารมี แต่เขาไม่คิดว่าจะต้องทำอะไรเพื่อแก้แค้น ปิ่นอยากมาเยี่ยมคุณ ปิ่นมณีบอกอ่อนโยน เพราะรู้สึกสงสารจับใจ จำได้ว่าเคยพบกัน และพี่สาวหล่อนแนะนำให้รู้จัก และเขายิ้มทักทายเป็นอันดี ครั้งหลังๆ พบกันแต่ไม่ได้พูดคุย ได้แต่ยิ้มทักทายเท่านั้น เพราะปารมีกับหล่อนไม่ได้สนิทสนมกัน ตะวันอึ้งไปเมื่อหญิงสาวนั่งลงข้างๆพี่ชาย และมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยนลึกซึ้ง ไม่จำเป็นต้องมาเยี่ยมผม เขาบอกเสียงห้วน ตะวันบอกว่าคุณไม่มีความสุข ไม่ค่อยสบาย หล่อนเอ่ยขึ้น ผมไม่ได้เป็นอะไร มีความสุขดีเสียด้วยซ้ำ ด้วยการดื่มเหล้าหรือคะ หล่อนถามเสียงเบาแต่จริงจัง กิตติหันมามองหน้าหญิงสาว ซึ่งมองเขาอยู่ก่อนแล้ว และทำให้เขามองเห็นความปรารถนาดี ในสีหน้าดวงตาของหล่อน ใช่ แต่เหล้าทำร้ายคุณ มันเป็นเรื่องของผมนะ เขาบอกอย่างหงุดหงิด ใช่ค่ะ เป็นเรื่องของคุณ แต่คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าคนเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก เรามีคนที่รักเรา และคนที่เราไม่ได้รัก ทำไมคุณถึงต้องทำให้คนที่รักคุณไม่สบายใจด้วย เพียงเพราะคุณอ่อนแอ หญิงสาวบอกนุ่มนวล กิติมองหน้าอีกฝ่ายทันที คุณอ่อนแอ ที่ยอมให้ความผิดหวังจากผู้หญิงคนหนึ่งมาทำร้ายคุณ กิติอึ้งไปแต่ไม่ได้เอ่ยอะไร และคนที่ทำร้ายพี่ชายผม ก็คือพี่สาวของคุณ ตะวันบอก ปิ่นมณีไม่ได้เถียง แต่หล่อนไม่อยากจะบอกว่า หากเขาไม่อ่อนแอ เขาก็คงไม่ต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ และที่ผมพาคุณมาวันนี้ ก็เพราะต้องการให้คุณเห็น ว่าผลที่พี่สาวคุณทำไว้น่ะ มันเป็นยังไง ตะวัน กิติเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสงบ อย่าห่วงเลยครับพี่กิติ ผมไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเรื่องนี้หรอก ปิ่นมณีพูดถูกนะ พี่อ่อนแอเอง กิติบอกเสียงหนักแน่น ตะวันออกจะแปลกใจกับท่าทีสงบของพี่ชาย ราวกับยอมรับที่ปิ่นมณีพูด พี่กิติฮะ พี่เข้าใจนะ ว่าตะวันรักพี่ และไม่สบายใจกับเรื่องของพี่ กิติบอกเสียงสงบ แต่คนแต่ละคนไม่ได้เกี่ยวข้องกันถึงขนาดต้องมารับโทษ หรือความรักความชังแทนกันได้ เขาบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ใครทำอะไรไว้ก็ย่อมได้รับในสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่มีใครรับแทนใครได้ พี่อ่อนแอยอมให้คนอื่นทำให้เสียใจ แล้วยังเก็บความเสียใจเอาไว้อีก ก็สมควรแล้วที่พี่จะเป็นอย่างนี้ คุณกิติไม่ได้อ่อนแอเกินไปหรอกค่ะ แต่เพราะคุณมีความรักจริงใจ จริงใจมากเกินไป หญิงสาวบอกเสียงอ่อนโยน ความรักของคุณมีค่ามหาศาลต่อคนที่รู้ค่าในความรักของคุณ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ค่า ถ้าหากคุณตัดใจได้ ก็จะไม่มีความหมายใดๆกับคุณอีก ใช่ เขาบอกอย่างยอมรับ ทำเอาตะวันได้แต่หงุดหงิด ที่ตอนนี้พี่ชายยอมรับในสิ่งที่หญิงสาวพูดง่ายๆ แต่ก่อนเขาเคยพูดและปลอบใจแต่ไม่เคยได้ผล อยู่ทานข้าวด้วยกันสิตะวัน เขาเอ่ยปากชวนน้องชาย ทำให้ตะวันรีบรับปาก เพราะปกติเขาแทบจะไม่อยากทานข้าว หรือไม่อยากมีชีวิตชีวาอะไร พี่จะบอกป้าแม้นให้ทำอาหารเพิ่ม ขอบคุณครับ เขาบอกขึ้น และมองตามหลังพี่ชายไปด้วยความแปลกใจ